สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Peach Eternal กันอีกครั้งนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวภาพยนตร์กันดั้มภาคใหม่นะครับ ก็คือ Gundam GQuuuuuuX The Beginning นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ได้มีโอกาสไปรับชมที่สยามพารากอนนะครับ ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับ ในรอบ บ่ายโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าในรีวิวคลิปนี้เนี่ยผมจะมีการสปอยเนื้อหาแบบเต็มที่เลยนะครับ ถ้าท่านไหนรู้สึกอยากจะไปดูด้วยตัวเอง ยังไม่อยากโดนสปอยเนี่ยก็สามารถปิดคลิปนี้ไปก่อนแล้วไปดูนะครับ พอดูหนังจบแล้วค่อยย้อนกลับมาดูคลิปนี้ก็ได้นะครับ ก่อนเราจะไปเริ่มนะครับ ผมก็ขออวดสิ่งที่เราได้จากหน้าโรงหนังนะครับ ก็คือเขาแจกนั่นแหละว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือนี่นะครับ นี่เป็นตัวหนังนะครับ เป็น กระดาษอาร์ตมันสวยงามเลยนะครับ นี่ก็มี Hall Seat Date Time อะไรนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตั๋วจริงที่เราใช้นะครับ เหมือนเขาให้มาเพื่อเป็นของที่ระลึกคล้ายๆกับที่ประเทศญี่ปุ่นเฉยๆนะครับอันนี้ไม่มีอะไรมาก อย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นโปสเตอร์นะครับ Gundam GQuuuuuuX The Beginning นั่นเองนะครับ ดูรูป GQuuuuuuX แบบชัดๆนะครับ ก็ทำได้สวยงามดีนี่ น้องอามาเทะน้องเหมียวนะครับ แล้วก็ชูจินะหล่อเท่ โปสเตอร์เนี่ยด้วยความที่ผมไม่ได้เอากระเป๋าไปนะครับ ผมก็เลยต้องม้วนมันเป็นทรงกระบอกนะครับ แล้วก็หิ้วขึ้น รถไฟฟ้าเพื่อกลับบ้านนะครับ มันก็เลยจะดูยับยับไปซะหน่อย และของที่ระลึกอย่างสุดท้ายนะครับ อันนี้เนี่ยผมชอบที่สุดเลยนะครับ ก็คือเป็นหนังสือ Artwork นะครับ ที่จะโชว์พวก Character Design แล้วก็ Mobile Suit Design ภายในเรื่องของภาค GQuuuuuuX นะครับลองเปิดให้ดูเดี๋ยวหน้าหลังนี่ จะเป็นขาวโพลนนะครับ ไม่มีอะไร เปิดมาหน้าแรกนะครับนี่ เป็นแก๊งตัวเอกนะครับ แบบลงสีสวยงามน่ารัก หน้าต่อไปนะครับก็จะเป็น character design ของน้องอามาเทะนะครับ หรือว่าน้องมาจูนะ ซึ่งผมรู้สึกว่าน้องเนี่ยเขาน่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีของนะครับนี่แต่งตัวชุดรัดรูปแล้วเนี่ยก็ มีสวดทรงองค์เอวนะครับ <laughs> ก็จะเป็นน้องมาจูใน ชุดไพรเวทต่างๆนะครับ โอ้มีหลายแบบมากเลย แต่ว่ายัง ไม่ได้ปรากฏในหนังนะครับ ต้องไปรอดูในอนิเมะเป็นตอนๆไป ต่อไปก็จะเป็นน้องเหมียวนะครับ อีกหนึ่งตัวละคร ในแก๊งตัวเอกนะ ซึ่ง ดูๆแล้วเนี่ยน้องน่าจะเป็นคนไทยนะครับ ดูจากสีผิวแล้วก็ชื่อนะ ก็น่ารักดี
ต่อไปนะครับก็เป็นชูจินะครับเป็นเพื่อนๆในแก๊งของน้อง มาจูนะครับผมแต่ผมขอยังไม่ spoil แล้วกันนะครับว่า เขาเนี่ยมีบทบาทยังไงภายในเรื่องนะ ต่อไปก็จะเป็นพวกแก๊ง เพื่อนๆของน้องเหมียวนะครับที่เป็น นักส่งของผิดกฎหมายนั่นเอง อันนี้ก็เป็นคุณ ชาเรียบลูนะครับผมเป็นทหารคนสนิทของชาอัสนาเบิล แล้วก็หมอนี่เนี่ยคือเซเวียนะครับที่เป็นนักบินทดสอบของ GQuuuuuuX คนแรกนะครับก่อนที่น้อง มาจูเนี่ยจะขึ้นขับนะครับอันนี้ก็จะเป็น ภาพ ดีไซน์ของตัว Gundam GQuuuuuuX นะครับผม ดูแปลกมาก แต่ถามว่าสวยไหมก็ สวยมีเอกลักษณ์มากๆเลยนะ ผมก็ค่อนข้างชอบ หน้าต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกันดั้มแล้วนะครับเนี่ยมันคือ RX 78 เลยแต่ว่าในของจักรวาลนี้ก็ จะผสมความเป็นเอวานเกเลียนเข้าไปนะครับจนเป็นเอวานเกดัมนะ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับเป็น concept art อาวุธแล้วก็ ภาพภายใน cockpit นะแล้วก็นี่เป็นตัวซาคุนะครับของจักรวาล GQuuuuuuX นั่นเอง แปลกๆดี อีกหน้านะครับอันนี้ เหมือนว่าจะเป็นพวก storyboard นะครับก็ไม่มีอะไรมาก หน้าต่อไปอันนี้ก็เป็นภาพ กราฟิกนะครับเป็นพวกลายกราฟฟิตี้ที่ปรากฏภายในเรื่องนั่นเอง ก็หมดแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้ว
สำหรับเนื้อเรื่องของ GQuuuuuuX The Beginning เนี่ยผมนิยามสั้นๆนะครับว่ามันเป็นจักรวาลคู่ขนานของกันดั้มภาคแรกนะครับหรือว่า UC 0079 นะครับ อารมณ์มันจะแบบเหมือนพวกกันดั้ม Thunderbolt หรือว่ากันดั้ม The Origin นะครับประมาณนั้นเลย แต่ว่าจะมีตัวแปรสำคัญนะครับก็คือคนที่จะได้ขึ้นขับกันดั้มเนี่ยไม่ใช่อามูโรเรนะครับแต่ว่าเป็นชาอัสนาเบิลแทนซะงั้นซึ่งเมื่อชาเนี่ยได้กันดั้มไปนะครับเขาก็ได้นำมันไปติดตั้งระบบไซคอมมิลนะครับหรือว่าคล้ายๆกับพวก funnel เนี่ยเอาไว้ที่ตัวกันดั้มนะครับแล้วก็จัดการย้อมสีกันดั้มให้กลายเป็นสีแดงนะครับจนออกมาเป็นเจ้าเรดกันดั้มนั่นเอง คือแค่ฝ่ายซีออนได้กันดั้มกับไวท์เบสไปเนี่ยแค่นี้ก็สร้างความสั่นสะเทือนให้กับสหพันธ์เป็นอย่างมากเลยนะครับจนในช่วง ท้ายๆสงครามเนี่ยสหพันธ์เขาก็รู้ตัวนะครับว่าตัวเองกำลังจะแพ้นะก็เลยแบบ ไปยึดเป็น ฐานของซีออนอุกกาบาตอะที่ชื่อว่าโซโลมอนนะครับแล้วก็จะใช้ฐานโซโลมอนเนี่ย พุ่งชนไปที่ดวงจันทร์นะครับที่เป็นฐานทัพหลักของพวกซีออน แต่ว่าชาเนี่ยกับเรดกันดั้มนะครับก็ได้บุกเข้าไปที่โซโลมอนแล้วก็จะวางระเบิดนะครับเพื่อให้โซโลมอนเนี่ยมัน แตกสลายไปจะได้ไม่ชนกับดวงจันทร์นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยชาเขาก็อยากจะให้ ฐานทัพอุกกาบาตเนี่ยมันชนใส่ดวงจันทร์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาจะได้ทำลายทั้งซีออนแล้วก็พวกตระกูลซาบี้ไปด้วยซะเลย แต่ระหว่างที่แผนของชาเนี่ยกำลังไปได้ด้วยดีนะครับก็มีการแคนนอนของฝ่ายสหพันธ์เนี่ยบุกเข้ามาต่อสู้กับเรดกันดั้มนะครับซึ่งระหว่างที่เขาสู้กันเนี่ยก็เกิดเป็นปรากฏการณ์อะไรบางอย่างนะครับที่ระบบไซคอมมิลใน cockpit ของเรดกันดั้มเนี่ยมัน ระเบิดพลังออกมานะครับเป็นเหมือนกับ ม่านพลังสีชมพูชมพูนะครับมาล้อมรอบบริเวณนั้นเอาไว้นะครับซึ่ง ส่งผลให้ตัวของชาแล้วก็เรดกันดั้มเนี่ย ถูกดูดเข้าไปภายในเหมือนเป็นมิติเวลาอะไรสักอย่างนะครับก็คือหายไปเลยทั้งกันดั้มแล้วก็ตัวชานะครับ แล้วก็ด้วยปรากฏการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันส่งผลให้ อุกกาบาตโซโลมอนนะครับมันเปลี่ยนวิธีนะครับก็ไม่ชนดวงจันทร์นะส่งผลให้ฝ่ายสหพันธ์โลกเนี่ยก็ได้ยอมแพ้ทางฝ่ายซีออนแบบ ไม่มีข้อกังขาเลยซีออนก็เป็นฝ่ายชนะสงครามไป ซึ่งหลังจากจบสงครามไปประมาณ 5 ปีนะครับที่ Colony Site 6นะก็ได้มีการรายงานเข้ามานะครับว่าพบเจ้าเรดกันดั้มเนี่ยของชานะครับไปปรากฏตัวอยู่ที่บริเวณนั้นนะ ทำให้ทหารซีออนนะครับชาเรียบลูเนี่ยหรือว่าเป็นทหารคนสนิทเป็นเพื่อนคู่หูของชานะครับเขาก็ได้นำกองยานของตัวเองเนี่ยเข้าไปตรวจสอบที่ Colony Site 6นะครับเพราะ ชาเรียเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่าเจ้าเรดกันดั้มเนี่ยมันกลับมาได้ยังไงแล้วชาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า และกันดั้มที่ชาเลียรับเลือกให้มาปฏิบัติภารกิจจับเจ้าเรดกันดั้มนะครับก็คือ Gundam GQuuuuuuX นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า GQuuuuuuX เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ได้ติดตั้งระบบที่เรียกว่า Omega Psycommu นะครับผมสรุปง่ายๆเลยนะระบบนี้เนี่ยมันทำงานคล้ายๆกับระบบ Psycho Frame ของภาคยูนิคอร์นนะก็คือ นักบินเนี่ยแค่คิดนะครับตัวหุ่นมันก็จะตอบสนองแล้วนะครับคือคนขับยังไม่ทันจะขยับคันบังคับเลยตัวหุ่นมันก็ขยับ ป้องกันโจมตีตามที่สมองนักบินสั่งเลยประมาณนั้น ซึ่งเมื่อเริ่มออกปฏิบัติการนะครับเจ้า GQuuuuuuX เนี่ยจะมีนักบินคนแรกนะครับที่ชื่อว่าเซเวียนะครับซึ่งเขาก็เป็นทหารฝ่ายซีออนแต่ประเด็นก็คือเมื่อเซเวียขับเนี่ยระบบโอเมก้าไซคอมิลนะครับมันดันไม่ตอบสนองนะส่งผลให้เหมือนเซเวียขับ GQuuuuuuX ก็แค่แบบเหมือนควบคุม mobile suit ทั่วๆไปไม่ได้มีความพิเศษนะครับทีนี้พอสู้กับเรดกันดั้มไปไปมาๆนะครับก็กระเด็นเข้าไปใน Colony Site 6นะครับทีนี้ก็จะเป็นบทของน้องอามาเทะนะครับหรือว่ามาจูตัวเอกของกันดั้มภาคนี้เนี่ยน้องอยู่แถวๆบริเวณนั้นพอดีนะครับก็เลยถือวิสาสะ ขึ้นไปขับเจ้า GQuuuuuuX แทนเซเวียนะครับแล้วระบบโอเมก้าไซคอมิลเนี่ยก็ สามารถทำงานออกมาได้สักทีนะครับ แล้วน้องมาจูก็ขับเจ้า GQuuuuuuX เข้าไปต่อสู้กับ เป็น mobile suit ฝ่ายตำรวจนะครับ ส่วนตัว Red Gundam เนี่ยก็หายตัวไปอย่างเป็นปริศนานะครับ นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของกันดั้มภาค GQuuuuuuX The Beginning นั่นเองนะครับ สิ่งแรกที่ผมชอบในกันดั้มภาคนี้เลยนะครับ ก็คืองานออกแบบพวกตัวหุ่นยนต์ตัว mobile suit ภายในเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นตัวทั่วๆไป หรือว่าตัวของกันดั้มเนี่ยเขาออกแบบมาได้ ดูมีเอกลักษณ์สูงมากๆเลยนะครับ จนถ้าใคร จะรู้สึกว่ามันดูแปลกประหลาดเนี่ยผมก็ไม่แปลกใจเลย เพราะว่ากันดั้มภาคนี้เนี่ยเป็นการร่วมมือกันระหว่างสตูดิโอ Sunrise กับสตูดิโอคาร่านะครับซึ่ง สตูดิโอคาร่าเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าเป็นสตูดิโอที่ทำ การ์ตูนอนิเมะเอวานเกเลียนมาทุกๆภาคนั่นเองนะครับแล้วก็มีคุณอันโนะเนี่ยที่เป็นบิดาของเอวานเกเลียนเนี่ยแกมาร่วมงานด้วยนะครับ ส่งผลให้งานออกแบบมันเป็นเอวานเกดัมอ่ะคือเป็นเอวานเกเลียนผสมกับกันดั้มนะครับออกมาเป็น mobile suit ภายในเรื่องนี้นะ ซึ่งใครจะรู้สึกไม่ชอบหรือว่าแปลกเนี่ยผมก็ไม่แปลกใจเลยแต่ส่วนตัวเนี่ยผมโอเคกับมันมากๆนะครับ แปลกสะใจ ในเรื่องงานภาพนะครับก็ทำออกมาสวยงามหายห่วงนะครับ ตามมาตรฐานของค่าย Sunrise อยู่แล้วนะครับ แสงสีอะไรจัดเต็มหมดเลยนะครับ ยิ่งฉากที่เข้ามาในโคโลนีไซต์6เนี่ยผมรู้สึกว่าทำได้สวยงามมากๆนะครับ คุณก็จะได้เห็นตึกรามบ้านช่อง ได้เห็นบรรยากาศแบบพื้นที่ที่เป็นสลัมอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ที่โดดเด่นเลยเนี่ยก็คือกันดั้มภาคนี้เขาจะใช้ setting เป็นประเทศไทยนะครับ ก็คือแบบจะมีฉากอะไรหลาย ๆ อย่างที่ถ้าคุณสังเกตดี ๆ เนี่ยมันเป็นการ reference ถึงประเทศไทยนะครับ อย่างเช่นเสาไฟที่มีสายไฟพันกันมั่วๆเยอะๆนะครับ หรือว่าฉากรถติดเนี่ยก็มีให้เห็นอยู่นะครับ แต่ในภาคหนังโรง Beginning เนี่ยผม ยังไม่เห็นฉากไหนที่แบบมันโชว์เป็นแบบฉากเป็นป้ายภาษาไทยแบบโจ่งแจ้งนะ หรืออาจจะมีแต่ว่าผมอาจจะมองไม่ทันนะครับ แล้วก็ฉากแอคชั่นในภาคนี้นะครับ งานภาพเนี่ยเขาจะใช้เป็นโมเดล 3D นะครับ ผมรู้สึกว่าน่าจะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็คืออย่างถ้าเป็นกันดั้มภาคเก่าๆเนี่ย อย่างเช่นภาคยูนิคอร์นนะครับ หรือว่าภาคแม่มดเนี่ยเขาจะมีการผสมกันนะครับ ระหว่างกันดั้มฉากที่เป็นวาดมือ แล้วก็โมเดล 3D นะครับ แต่ว่าของ GQuuuuuuX เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นฉากทั่วๆไป หรือว่าฉากต่อสู้ฉากแอคชั่นนะครับเขาก็จะใช้เป็นโมเดลแบบ 3D กันหมดแล้วนะครับ ซึ่ง เอาจริงผมรู้สึกว่านี่แหละมันก็เป็น มาตรฐานใหม่ของอนิเมะของหุ่นยนต์นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบ แบบเป็นภาพวาดมือมากกว่านะครับเพราะรู้สึกว่ามันดูคลาสสิกดีแต่แบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับ ส่วนในด้านเสียงนะครับเขาก็ทำได้ดีตามมาตรฐานนะครับ ผมก็ ไม่รู้จะติอะไรเหมือนกันนะครับ ก็ทำได้ดีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงพากย์ของนักพากย์ฉากต่อสู้เสียงเอฟเฟกต์การกระทบกันของดาบ หรือว่าเสียงยิงปืนอะไรแบบนี้เนี่ยก็ทำได้สะใจดีนะครับ จุดที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวเนี่ยก็คือในช่วงต้นๆเรื่องนะครับจะเป็นฉากภาค 0079 เนี่ยจะมีการใช้เพลง ambient แล้วก็เสียงเอฟเฟกต์เวลา mobile suit ขยับเขยื้อนเนี่ยมันจะเป็นของกันดั้มภาคแรกเลยนะครับซึ่งใครที่แบบตามกันดั้มมาตั้งแต่ภาคแรกๆเนี่ยน่าจะถูกใจกันในจุดนี้นะ แต่ว่าพอเป็นกลางเรื่องไปถึงจบเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ยุคใหม่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นการเริ่มกันดั้มภาคใหม่แบบเต็มๆเลยนั่นเอง และสิ่งที่ผมประทับใจที่สุดในกันดั้มภาคนี้เลยนะครับก็คือ character design แล้วก็ลายเส้นของตัวละครเนี่ยมีความโดดเด่นแล้วก็จัดจ้านมากๆเลยนะครับความรู้สึกของผมนะครับตัวละครในภาคนี้เนี่ยอารมณ์มันจะคล้ายๆกับ พวกอนิเมะของค่ายไกแน็กในยุคหลังๆอ่ะอย่างเช่นกูเรนลากันหรือว่าคิวลาคิวนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วผมชอบมากๆเลยนะคือถ้าเทียบกับ อย่างกันดั้มภาคแม่มดเนี่ยเอาตรงๆเลยนะผมรู้สึกว่า character design ในภาคแม่มดมันค่อนข้างจะ ไม่น่าจดจำสักเท่าไหร่นะครับคือมีแค่ซูเลต้ามิโอลิเน่กูเอล เซซิเลียแชดดิกเนี่ยมีอยู่5ตัวที่ผมรู้สึกว่าเขาดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับแต่ว่าตัวอื่นตัวประกอบเนี่ยผมแทบจะจำชื่อพวกเขาไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะแต่ว่าพอเป็นภาค GQuuuuuuX เนี่ยตัวละครเขาโดดเด่นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊งตัวเอกหรือว่าพวก ตัวประกอบอะไรต่างๆเนี่ยคือหน้าตาแบบมันดูเท่มันดูน่ารักเนี่ยแค่นี้เราก็จดจำแล้วนะครับผมถือว่าภาคนี้เนี่ยสอบผ่านมากๆในเรื่องของ character design นะครับ อ่ะสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Gundam GQuuuuuuX The Beginning เนี่ย ผมรู้สึกว่าก็เป็นกันดั้มที่สนุกดีเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ได้ ประทับใจอะไรกับมันขนาดนั้นนะด้วยความที่ช่วงแรกเนี่ยมันดำเนินเรื่องเหมือนกับกันดั้มภาคแรกเลยนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนดีไซน์ของ mobile suit ให้กลายเป็นเอวานเกดัมไง ผมก็แอบเบื่อแล้วก็เกือบจะหลับไปเลยด้วยซ้ำนะครับยังดีที่ช่วงกลางเรื่องเนี่ยเป็นบทของน้องอามาเทะนะครับมันก็มีอะไรน่าสนใจค่อนข้างเยอะนะเปิดหูเปิดตาไงแบบกันดั้มภาคใหม่ก็ช่วยให้ผมเนี่ยกลับมาสนุกกับมันได้นะครับแต่ถึงอย่างนั้นผมก็เข้าใจแหละว่านี่มันเป็นแค่ภาคแบบ เริ่มเรื่องเป็นภาค prologue นะครับเป็นเกริ่นเฉยๆไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า ตอนที่ฉายจริงเป็นตอนๆเนี่ยมันจะทำได้สนุกยิ่งขึ้นกว่านี้ด้วยหรือเปล่า สำหรับคะแนนนะครับที่ผมจะให้กับ Gundam GQuuuuuuX The Beginning นะครับก็คือ 8 คะแนนนะครับผมก็อย่างที่บอกไปเลยว่าผมเนี่ยสนุกกับมันนะแต่ยังไม่ได้ประทับใจอะไรขนาดนั้นนะครับคือคุณผู้ชมท่านอื่นที่ยัง ไม่ได้มีโอกาสไปดูนะครับก็คืออาจจะไม่ได้จองตั๋วไปดูอะไรแบบนี้เนี่ยคุณก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่าพลาดไปก็ ไม่ได้ คอขาดบาดตายอะไรขนาดนั้นนะครับรอดูใน Gundam Info เอาก็ได้ และเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะชวนคุยนะครับก็คือผมกำลังกลัวว่า ภาค GQuuuuuuX เนี่ยมันจะซ้ำรอยกับภาคแม่มดหรือเปล่านะครับคือจำนวนตอนฉายจริงเนี่ยอาจจะได้มาแค่ 25 ตอนเหมือนกับภาคแม่มดนะครับอันนี้ผมไม่ confirm นะผมเดาเฉยๆซึ่งถ้าได้แค่ 25 เนี่ยผมรู้สึกว่า มันจะน้อยเกินไปนะครับเดี๋ยวเหมือนภาคแม่มดที่แบบขยันวางปมซะเยอะซะแยะนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย คลายปมไม่ทันก็ต้องมาคลายแบบลวกๆดูไม่มีชั้นเชิงนะครับซึ่งส่งผลให้ภาพรวมเนี่ยมันดูไม่ค่อยดีไปเลย แล้วก็ตัวของตัวเอกน้องอามาเทะหรือว่ามาจูเนี่ยผมก็กลัวว่า จะกลายเป็นซูเรต้า 2.0 หรือเปล่านะครับก็คือน้องอาจจะ เก่งอาจจะเทพแบบ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยแบบที่ไม่มีตัวละครตัวไหนสามารถเอาน้องลงได้นะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคือ จะดูกันดั้มให้มันสนุกเนี่ยผมชอบตัวเอกที่แบบค่อยๆมีพัฒนาการนะครับค่อยๆเติบโตพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะคือ เก่งแต่กำเนิดแบบนั้นเนี่ยไม่รู้สิผมไม่ค่อยชอบ โอเคผมก็ขอจบการรีวิว GQuuuuuuX The Beginning ไว้เพียงเท่านี้นะครับเหนือสิ่งอื่นใดเลยในรีวิวคลิปนี้เนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะไปดูไปสัมผัสมันด้วยตนเองนะครับก็ไปดูได้เลยนะครับไม่ต้องกังวล ถ้าใครชอบคลิปของเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ